หมดยัง เอาเริ่มใหม่ เอา คำหนึ่ง อ่ะ อ้ำ มีน้ำใส่เออ นิดนึงช้าๆ ใส่น้ำอีกรอบนึงเหนียวคอ อืมเอา เอาออกมาทำไมอ่ะเอานิดนึง เกิน กินเข้าไป เร็วมันจะได้ไม่แสบท้องโตแล้วต้องกินข้าวด้วยละ กินแต่นมมันไม่โตนะ เออ บ้วน <laughs> บ้วน คัก เฮ้ย กินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพลิกไปเออ เอา ยังไม่เสร็จเลย เอาน้ำใส่อีกถ้างั้นถ้าเหนียวคอน้ำใส่ หมดยัง เออ เก่งก้อนเก่งอ่ะอีก อ้ำมั่ม อืม น้ำใส่อืม ไม่ต้องเอาออกมาหรอกก้อน อืม เนี่ย มันออกมาก็ไม่ได้ไม่ให้กิน เอาใส่น้ำ เออเติมน้ำเข้าไป เออเก่งแล้วนี่อ่ากินได้ กินได้อยู่ เออ เก่ง กลืนไป อร่อยไหม ยัมมี่ยัมมี่ ยัมมี่ยัมมี่เลย อร่อย อืมมัมมัม มัมมัม ไหม เอาอีกไหม มือเป็นไรเนี่ย อันนี้ ปลายช้อน อืมอืม ใส่น้ำด้วยอืมไป วาย นิดนึงนิดนึงนิดนึง มามานิดนึงกลืนแล้ว กลืนน้ำน้ำใส่ใส่น้ำให้หน่อยอืม กินน้ำแล้วเก่งจังเลยบักก้อนมันเก่งเนี่ย จะเอาออกมานะลูกกลืน เออ อู้ อ่ะอ่ะอ่ะพอละพอละ ไอ้กินน้ำใส่อีก ใส่น้ำ อืมวาย <laughs> หกหมดแล้ว เออเอากินน้ำใส่ ล้างปาก อืมล้างปากพอละ โอ้ ล้างปาก ล้างปาก